Trade TFEX เซ็ต ห้าสิบ ให้ชนะด้วยเครื่องมือ IDEATRADE Trend เครื่องมือนี้คิดค้นและพัฒนาโดยผมนี่แหละครับ Idea Trade นะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเป็นเครื่องมือที่เหมาะสำหรับ TFEX หรือเหมาะสำหรับตัว เซ็ต ห้าสิบ Future อย่างแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องใช้ความรู้เยอะ ไม่ต้องตีกราฟ ไม่ต้องดูกราฟตอนกลางคืน มาดูหน้างานเน้นหน้างานล้วนๆเลย ไม่ต้องมี stop loss เยอะ ไม่ต้องถือนาน ไม่จำเป็นต้องถือข้ามวันลดความเสี่ยงได้ แล้วก็เครื่องมือนี้จะสามารถใช้ได้บนแพลตฟอร์มที่ Top Trader นำเข้ามา อ่า เครื่องมือนี้หรือไม่ว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรก็ตาม เออมันก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีความคลาดเคลื่อนอยู่นะ แล้วอาจจะเป็นเครื่องมือแบบทั่วๆไป คือใช้ได้กับทุกสินค้า ผมก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่ได้ดิ ไม่ได้ มันต้องมีเครื่องมือที่เป็นเฉพาะทาง ผมก็เลยพยายามคิดค้นและสร้างเครื่องมือเฉพาะทางขึ้นมา ได้ชื่อนี้เลยครับ Idea Trade Trend อันนี้เป็นแพลตฟอร์มของ MetaTrader เราจะได้ใช้กันใน เอ็ม ที โฟร์ แน่นอน แต่เครื่องมือนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งที่ใช้ข้อมูลเยอะมาก จนต้อง collaborate ตัว เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ มารวมกัน เป็น indicator เดียวในโลกนี้ก็ได้ ที่ในหนึ่งเครื่อง พี ซี ของนักลงทุนต้องมีทั้ง เอ็ม ที โฟร์ เอ็ม ที ไฟว์ แล้วเอามาคำนวณ คือใช้ สอง แพลตฟอร์มในการคำนวณ แล้วออกมาเป็นชาร์ตหนึ่งชาร์ต เพราะฉะนั้นมันจะแบ่งหน้าที่กันคำนวณเลย เพื่อความรวดเร็ว เครื่องมือนี้ลด noise ของตัวการเบรกหลอกเบรกจริง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน มาอธิบายเครื่องมือนี้กันก่อนนะ เครื่องมือนี้เราปิดชาร์ตไปก่อนเลย ดูแต่ indicator ก่อน เครื่องมือนี้มีเส้นอยู่เส้นหนึ่งที่เรียกว่าเส้นศูนย์ เส้นศูนย์มีแค่เส้นเดียวคือเส้นศูนย์ก่อน เป็นเส้นเนี้ย ถ้าเกิดเปรียบเทียบกันง่ายๆ มันอวกาศกับโลกเลยละกัน ทีนี้ที่ผมบอกว่าเราต้องใช้เรื่องของความรู้เบื้องต้น มาดูกันว่าใช้เครื่องมือง่ายๆแบบไหน ไล่ไปทีละวัน เครื่องมือนี้บอกแล้วว่ามันใช้ เอ็ม ที โฟร์ กับ เอ็ม ที ไฟว์ มารวมร่างกัน ขออย่างเดียว หนึ่งชาร์ตต่อ หนึ่ง time frame หมายความว่าถ้าเป็น time frame สิบห้า ทีแล้ว ห้ามขยับไปขยับมา เดี๋ยวแพลตฟอร์มมันจะงง มันจะ error ได้ ค่ามันจะผิดเพี้ยน ต้องทำใหม่เลย เดี๋ยวผมจะสอนควบคู่ไปกับตัว อาร์ เอส ไอ อันนี้คือชาร์ตเมื่อวานก่อนเลยวันที่ สิบสาม ตอนเช้ามาตลาดย่อ แต่อันนี้เส้นนี้บอกว่าเป็นไง มันเกินเส้นอวกาศแล้ว อ่ะ อ่ะ รอ รอแท่งนี้หน่อย เฮ้ย รอบนี้มันเบรกแล้ว เฮ้ย เครื่องมือมันบอกว่ามันจะทะลุจริงเว้ย เฮ้ย มันมาถึงนี่ ปึ้ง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  สมมุติว่าเราตั้ง สามจุดนะ เก้าศูนย์แปด รอเก้าเท่าไหร่ เก้าหนึ่งหนึ่ง อันนี้มันถึง เก้าหนึ่งสาม เป็นไง ได้แล้ว จบเลิก รอบ รอบเดียว เออ ตอนรอบลงเนี่ย สัญญาณไม่ชัดเจน ไม่มี break down หรือไม่มีอะไรเลย เราก็ไม่ต้องไปเทรดมัน แต่รอบนี้ เฮ้ย มัน มันสร้างฐาน มันลงมาแล้วมันสร้างฐานพักนิดนึง อ่ะ แล้วมันทะลุลงต่อ อ่ะ แล้วก็มา short ตรงนี้แล้วกัน เก้าหนึ่งศูนย์ อ่ะ สมมติ เก้าหนึ่งศูนย์ ตึ๊ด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  เก้าศูนย์เจ็ด เป็นยังไง ลงมาถึง เก้าศูนย์เจ็ด เฮ้ย อีกสามจุดละ เก้าหนึ่งศูนย์มาเก้า วันศุกร์วันเดียวได้เท่าไหร่ สะหกจุด สองรอบ หกจุด หกจุดกับห้าคอน ห้าคอนลงเงินเท่าไหร่นะ ต้องเอา หมื่นห้า คูณห้าคอน อ่าได้กำไร สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้หกจุดเราก็เหลือ ห้าจุดห้า จุด อ่าเราก็เหลือ ห้าจุดห้า จุด แปลว่าวันนี้เราก็ได้เท่าไหร่ เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่า เน้นเทรดในวันก็พอแล้ว โอเคไหม เพราะเครื่องมือนี้สามารถทำให้เทรดในวันได้ ง่ายไหม คิดดู ผมตอบคำถามครบทุกข้อเลยไหม ไม่ต้องใช้ความรู้ระดับสูง เอาแค่ทะลุขึ้นทะลุลง ไม่ต้องทำการบ้านตอนดึก ไม่ต้องเน้นดูหน้างาน ไม่ต้องทน stop loss เยอะ ปิดจบในวัน ไม่ต้องถือนานจบในวัน ไม่ต้องถือข้ามวัน ครบ ห้า ข้อ เริ่มใช้ได้เมื่อไหร่ ถามว่านักลงทุนจะใช้ได้เมื่อไหร่ ก็ใช้ได้เมื่อโบรกเกอร์เปิดให้ใช้ เอ็ม ที ไฟว์ แล้วเครื่องมือนี้จะเป็นลูกค้าที่อื่นก็สามารถใช้ได้ ผมพัฒนาเครื่องมือตัวนี้มาให้เป็นเหมือน Netflix คือมี subscribe รายเดือน ถ้าชอบก็ไปใช้ต่อเป็นรายเดือนๆไปนะ แล้วถ้าเกิดท่านไหนยิ่งเป็นลูกค้าผมอยู่แล้วด้วย ยิ่งใช้ราคาถูกที่สำคัญตัวเนี้ยข้อจำกัดของมันคือ มันไม่สามารถใช้บน mobile ได้ ผมมีทางเลือกให้นักลงทุนไว้เรียบร้อยแล้ว แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเล็กน้อย แต่นักลงทุนสามารถไปใช้ได้ทุกที่ หมายความว่า mobile ก็ได้ออฟฟิศก็ได้ ดูผ่านแท็บเล็ตได้ มีให้ทดลองใช้ไหมครับโบรกเกอร์เปิดให้ใช้ยังไง ผมให้มีทดลองใช้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปทุกคนจะได้ใช้เครื่องมือที่เหมาะทั้ง เซ็ต ห้าสิบ เหมาะทั้งทอง เหมาะทั้งหุ้นใหญ่หุ้นกลางหุ้นเล็ก และที่สำคัญอีกไม่นาน ซี จี เอส ก็จะสามารถเทรดต่างประเทศได้ สามารถเทรด offshore ได้ ไม่ได้การันตีว่าเมื่อไหร่นะครับ ก็จะมีเครื่องมือที่สามารถเทรดต่างประเทศได้ แล้วก็จะเหมาะกับหุ้นประเทศนั้น เหมาะกับหุ้นประเทศนี้ มี portfolio เลยเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะมีเครื่องมือเหล่านี้คลอดออกมา